สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์นะครับ เทปนี้เป็นคิวของหนึ่งในนักชกที่เตะขวาได้หนักแรงเร้าใจที่สุดคนหนึ่งในยุคปี 2545 เป็นต้นไปครับ นั่นก็คือสิงห์ดำ เกียรติหมู่ 9 ครับ โดยไฟนี้ครับจะขึ้นเจอกับยอดมวยจากเมืองจีน พู่ ต่งต่งครับ เจ้าของฉายาไอออนบัตครับ หรือไอเลือดเหล็ก แสดงว่าเป็นนักมวยที่พันถึกครับใจเกินร้อย มาติดตามรับชมกันครับ สิงห์ร้ายจากแดนคแมร์เจอกับไอเลือดเหล็กจีนแดงนี่ใครจะอยู่ใครจะไปครับ แล้วก็เช่นเคยครับทางช่องเราฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ รับรองว่ามีวิดีโอสนุกๆมาให้ชมกันตลอดนะครับ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ สมาชิกสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนจะได้รับชมกันอย่างทันท่วงทีเวลามีวิดีโอใหม่ๆเข้ามานะครับ นอกจากนี้ทางช่องของเรายังมีคู่มวยมันๆอีกหลายคู่ครับ จบคู่นี้แล้วก็กดการ์ดด้านบนขวามือที่มีลูกศรชี้นะฮะดูมวยได้เพิ่มเติมอีกนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับ กาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก @ไลน์ไทเกอร์ตอง3นะครับ และพักยกมวยพักยกออส KO @ไลน์ KO 999นะครับ KO ตอง9นะครับ และเมื่อพร้อมแล้วครับ ก็เชิญรับชมมวยกันได้เลยครับ มากันที่รายการนี้ครับศึก Emei Legend ครั้งที่ 35 ครับ จัดขึ้นเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมปี 2018 ครับ หรือตรงกับปีพ.ศ. 2561 ครับที่ประเทศจีนครับ นักมวยไทยของเราครับ เจ้า สิงห์ร้ายแดนคแมครับ สิงห์ดำ เกียรติหมู่ 9 ครับ เจอกับทางด้านของ พู่ ต่งต่งครับ เจ้าของฉายา ไอออนบัตนะครับ คู่นี้ชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งกำหนด 3 ยกนะครับ พิกัด 67 กิโลกรัมครับ มวยไทยของเราครับ สิงห์ดำครับ อายุ 34 ปีครับ ทางด้านของพู่ ต่งต่งนักมวยจีนครับ 25 ปี สิงห์ดำสูง 176 ในขณะที่พู่ ต่งต่งจะสูงกว่าเล็กน้อยครับ สูง 177 สูงมากกว่าเซนหนึ่ง อายุอ่อนกว่าทางด้านสิงห์ดำนี่ 9 ปีเลยนะครับ สิงห์ดำนี่พื้นเพเดิมครับ เป็นมวยเข่านะครับ แต่พออายุมากขึ้นนี่เริ่มมีแข้งขวาเป็นทีเด็ดเลยนะครับ ตรงครับแม่ต่อยหน้ากูครับ ต่อย 1-2 โชว์กันเลยครับ เป็นมวยที่เตะต่อยแรงครับ ที่สำคัญก็เป็นมวยท่าทรหดสูงครับ โอ้ยต่อยตัดลำตัวไปทีครับ แม่ต่อยนี่เน้นๆเลยครับอาตง ขวาไปทีครับ มีทักทายกันครับ ทางด้านของอาตงก็มีซ้ายเหมือนกัน ขวาอีกทีครับแม่เตะเข้าบริเวณนี้น่าจะเป็นท่อนแขนบริเวณข้อศอกเลยครับหนักนักใช่ไหม สิงห์ดำก็ต้องเตะบริเวณข้อศอกครับทำให้ นักมวยหรือผู้ต่อสู้ที่เป็นมวยหมัดหนักครับก็พอโดนไปมากขึ้นนี่ จากหมัดหนักนี่กลายเป็นหนักหมัดเลย ขวาไปทีครับ ขวานี่โดนบริเวณใต้ราวนมเลยนะครับ เดินครับโอ้ยจังหวะนี้ครับอาตงจะง้างหมัดนี่สิงห์ดำแก ดีดแข้งไปทันทีครับดีดสวนไปทันทีเลย ขวาไปทีครับ ก็เกมที่ทางสิงห์ดำเน้นก็คือแข้งขวาเนี่ยแหละครับ ประกอบกับทางด้านของอาตงนี่เป็นฝ่ายเดินเกมตลอดครับอุ้ยขวาวิธีครับโดนเบาๆโดนแบบชิวๆไปครับ ตรงแม่จังหวะนี้ครับอาตงนี่แก เตะแบบเขาเรียกว่า front kick ครับ เตะงัดขึ้นมาเลยครับ อย่างเดินเบียดอยู่ครับอาตงความพยายามนี่สูงครับโอ้ยโดนอีกทีครับ เจ้าของฉายา ไอออนบัตครับไอเลือดเหล็กจีนแดงนะครับ ขยับเข้าหาครับ หลังติดเชือกครับสิงห์ดำทำไงต่อ ยังทำอะไรไม่ได้ครับจังหวะจะเข้ามาต่อยโดนถีบครับ นี่ก็เป็นจ่าทุยแสงมรกตครับ ก็น่าจะเป็น หัวหน้าทีม นำนักมวยไทยไปชกที่เมืองจีนในวันนั้นนะครับ ขวาทีครับแม่เตะฝังเลยครับจังหวะนี้ มีพยายามที่จะเตะครับโดนทางด้านของสิงห์ดำนี่แกเกี่ยวล้มไปครับ ขวาไปทีครับก็ติดบังครับ มีเขี่ยขามั่งมีเตะขาอันนี้ครับแม่ เขี่ยล่างขึ้นบนเลยครับ อย่างพยายามเหมือนเดิมครับสำหรับอาตงครับ มาเดินผิดท่าผิดจังหวะนี่สิงห์ดำนี่แกรอง้างแข้งขวารอรับไว้อยู่แล้วนะครับโอ้ขวาครับแบบนี้ครับเต็มเต็มเหมือนเดิม พยายามจะหมุนตัว back kick ครับ ขวาครับนี่ครับ เตะหลุดก็ต้องโดนสวนแล้วครับ แกตั้งการ์ดสูงนะครับสำหรับทางด้านสิงห์ดำครับขวาไปครับอีกที มี ทิ้งหมัดขวาเป็นการส่งท้ายอีกดอกครับ เมื่อสักครู่ครับเมื่อยกที่ผ่านมาครับสิงห์ดำนี่ เตะไปร่วมๆ19แข้งเลยนะครับ ก็เข้าเป้าไป9ทีนะครับ9แข้งนะครับ สำหรับแฟนๆที่ต้องการจะชมมวยดีๆมันๆเพิ่มเติมก็สามารถกด ที่การ์ดด้านบนขวามือที่มีลูกศรชี้ดูมวยมันๆสนุกได้เพิ่มเติมนะครับดูได้อีกครับยังมีอีกหลายคู่ครับ เริ่มต้นยกที่2ครับตรงนี่ครับแม่ไต่จากแถว2นะครับ จังหวะนี้ครับเหวี่ยงมายาวๆมาจากแถว2เลย ขยับครับ อาตงพยายามจะขยับเข้าหาครับพยายามจะบดให้หมดนะฮะ แต่เหมือนว่ายังไม่ทันถึงตัวนี่แข้งขวาของสิงห์ดำนี่ก็ดีดมาถึง ลำตัวของอาตงแล้ว ขวาอีกทีครับโอ้เตะตังมากครับดอกนี้ตังอีกทีครับโอ้สองดอกนี่อาตงนี่ หยุดเลยครับ หยุดเลยครับ บุกอยู่นี่หยุดเลยครับ ต้องถอยออกมานี่ครับโดนอีกทีครับ โดนบิดเข้าเชือกเสียบเข่าไปครับโอ้ยดอกนี้ครับเหลี่ยมมวยไทย แยกมาครับ ชุดเมื่อสักครู่ครับโดนไป สองแข้งขวาเน้นๆพร้อมทั้งเข่าอีกดอกครับ ตรงนี้ชักจะแยงแข้งขวาของสิงห์ดำแล้วนะครับ พยายามจะหมุนตัวเล่นท่ายากครับ แม่หมุนครบรอบก็จะไม่มีท่ายากออกมาครับงั้นต้องโดนแข้งขวา ขวาไปอีกทีครับ โอ้เตะนี่ฝังโอ้อ้าวเกิดอะไรขึ้น ยกมือ ไม่ยอมให้กรรมการ นับครับไม่น่าจะโดนแล้วแม่อาจจะเจ็บป๊าบอาจจะ ไม่ยอมให้นับครับ กรรมการนับเลยครับ กรรมการนับเลยครับ เอาหมอจะขึ้นมาดูอาการนะครับ ไม่ยังชกต่อครับขอชกต่อครับใจถึงยิงครับ ไม่ต้องนับครับเป็นการเบรกครับเป็นการเบรกครับเพราะว่าโอ้โดนเจ็บๆอยู่นี่แกยอมให้นับเพื่อจะได้พักนะครับ ขวาไปครับ คราวนี้สิงห์ดำเน้นเลยครับเน้นขวาอยู่ครับพยายามจะสาวหมัด อาตงพยายามจะสาวหมัดสู้ครับ ขยับมาอาตงโอ้โดนขวาไปอีกครับ ขวาไปอีกครับแม่ต้องถอยนะครับขวาไปอีกครับต้องถอยเลยครับ ไม่ถอยเดี๋ยวแม่ไม่มีชีวิตรอดครับ ใจถึงเนื้อเหมือนกันนะครับอาตงนี่แม่เป็นคนอื่นนี่ยอมไปแล้วครับช็อตนั้น ก็ยังยอมให้แค่นับครับแล้วก็ขอสู้ต่อนะครับสำหรับอาตง โดนไปขวานึงครับ โอ้จะเข้านี่สิงห์ดำแกจังหวะดีมากครับโดนเข่าด้วย พอจะเข้านี่สิงห์ดำก็ดีดขวาเลยครับ โอ้เลือดเหล็กนี่โดนซะแหมเลือดเป็นเลือดอย่างอื่นแล้วครับเป็นเลือดเป็ดแล้วครับตอนนี้ เลือดเป็ดนุ่มเหลือเกินโอ้โดนขวาอีกทีครับ จะเข้าไปต่อยโดนเข่าอีกโดนขวาอีกโอ้สิงห์ดำนี่เตะสนุกแข้งเลยครับตอนนี้ ต้องถอยนะครับอาตง ถอยดีกว่าโดนขวาไปทีครับ โดนไปอีกทีครับโอ้ก็โดดเตะเลยครับดอกนี้ สิงห์ดำนี่จัดให้ทุกขวานะครับ แต่ก็ได้ขวาแบบไหนรสชาติยังไงนี่ก็จัดให้หมดครับโดนอีกแล้ว เหลือ10 วิครับอาตงแม่สิงห์ดำก็ผ่อนเกมแล้วตอนนี้อ้าวขวาไปอีกทีครับ พยายามจะต่อยครับมีงัดอัปเปอร์คัตด้วย เอามาอ้าวหมดยกพอดีครับโอ้เรียกว่ายกนี้ครับเท่าที่นับนะครับ แม่เข้าไปนะครับเตะเข้าไป25แข้งนะครับ เตะแบบแม่ติดการ์ดไปประมาณแค่7ครั้งนะครับ หรือว่า30กว่าแข้งนี่ เข้าเกินครึ่งนะครับเกิน 60% นะครับ เอ้าเกิดอะไรขึ้นครับเหมือนอาตงจะออกมายอมแพ้ครับ เรียบร้อยครับอาตงออกมายอมแพ้ครับไม่สู้ต่อครับก็เท่ากับว่าสิงห์ดำครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกครับไปในยกที่2นะครับก็ระฆังในยกที่3ยังไม่ดังนะครับ เจ้าตัวยอมครับอาตงครับแม่เตะหนักเตะแรงเตะโหดสัตว์เหลือเกินครับสำหรับทางด้านของสิงห์ดำเกียรติหมู่9ครับ ก็สำหรับช่องของเราครับก็ยังมีมวยมันๆอีกหลายคู่ครับก็สามารถกดการ์ดด้านบนขวามือครับที่มีลูกศรชี้ดูมวยเพิ่มเติมได้นะครับและหลังจากมวยจบแล้วก็อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับเรายังมีประวัติย่อๆของนักมวยครับของสิงห์ดำนะครับเป็นดูเป็นเชิงอรรถและข้อมูลครับก็จะได้มีอรรถรสในการรับชมมากยิ่งขึ้นนะครับ มากันที่ประวัติของเสือร้ายแดนขแมร์ครับสิงห์ดำเกียรติหมู่9ครับเกิดวันที่1มกราคมปี1984ครับตรงกับปีพ.ศ. 2527ครับที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับหลายคนอาจจะสงสัยในฉายาของเจ้าสิงห์ดำครับว่าเป็นนักมวยเขมรหรือเปล่าจริงๆแล้วก็เป็นคนไทยครับก็เป็นคนไทยจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะครับเพียงแต่ว่า เจ้าสิงห์ดำแล้วก็ทีมงานในค่ายครับเกียรติหมู่9ก็มักจะพูดภาษาพื้นบ้านครับซึ่งสำเนียงก็ออกไปทางเขมรหรือเขมรหรือกัมพูชานะครับก็ทางสื่อมวลชนในช่วงเวลานั้นครับในช่วงที่สิงห์ดำกำลังโด่งดังฮะก็เลยตั้งฉายาว่าเป็นเสือร้ายจากแดนเขมรหรือเสือร้ายที่พูดภาษาเขมรอะไรประมาณนั้นทำนองนั้นนะครับโด่งดังมาตั้งแต่เด็กๆครับในชื่อของสิงห์ดำปืนรัตนาครับเป็นมวยเข่านะครับแรกเริ่มเดิมทีเป็นมวยเข่า ก่อนเป็นมวยระดับแถวหน้าชนิดที่เรียกว่ารันวงการมวยเมื่อช่วงปี 2544 ครับปะทะกับมวยชั้นนำอย่างกังวานเล็กเพชรยินดีโอโลโนวอเพชรพูนงาเทาอัฐลุ่งโลดนะครับสามกอเกียรติมนเทพก้องพิภพเพชรยินดีนะครับอนุวัฒน์แก้วสำริดสเก็ตดาวเพชรพญาไทยนพรัตน์เกียรติกำธรสัญชัยพีเคสัญชัยมวยไทยยิมอัธชัยแฟร์แท็กนะครับแก้วแฟร์แท็กนะครับจอมทองชูวัฒนะน้องโอสิทธิ์อเรศิลาชุมแพทัวเพชรบุญชู FA กรุ๊ปซุปเปอร์บอลลูกเจ้าแม่สายวาลียอดวิชาพอบุญสิทธิ์หรือแม้กระทั่งกับก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีก็เคยปะทะกันมาแล้วนะครับ สิงห์ดำมีดีกรีเป็นแชมป์มวยไทยของลุมพินี3พิกัดรุ่นครับในรุ่น130ปอนด์ซูเปอร์เฟเธอร์เวท135ปอนด์รุ่นไลท์เวทและก็รุ่น140ปอนด์ซูเปอร์ไลท์เวทนะครับ แชมป์ประเทศไทย3พิกัดรุ่นนะครับในรุ่นเฟเธอร์เวท126ปอนด์ รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวท130ปอนด์และรุ่นไลท์เวท135ปอนด์นะครับแชมป์ WBC มวยไทยเข็มขัดเพชรในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวท140ปอนด์ครับแชมป์มวยรอบมาราธอนปี 2001 นะครับโตโยต้าวีโก้มาราธอนในพิกัด 115 ปอนด์นะครับแชมป์มวยรอบมาราธอนในปี 2014 นะครับ ในพิกัดรุ่น 140 ปอนด์ซุปเปอร์ไลท์เวทนะครับ เกียรติยศครับเจ้าตัวเป็นนักชกยอดเยี่ยมประจำปี 2545 ของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ นักชกยอดเยี่ยมประจำปี 2546 ครับของกกท.ครับหรือการกีฬาแห่งประเทศไทย และก็เป็นในปีเดียวกันครับในปีเดียวกันนะครับก็เป็นนักชกยอดเยี่ยมของสนามมวยเวทีลุมพินีด้วยนะครับ ปัจจุบันก็ยังชกอยู่นะฮะ ก็ติดตามผลงานได้ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็แฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์และอย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe ครับกดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามาครับและอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนเราครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตอง3ครับและมวยพักยกออส KO KO 999นะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับคลิปหน้าจะเป็นคู่ไหนมันอย่างไรนี่ต้องมาติดตามกันนะครับสวัสดีครับ